ก็สวัสดีครับพบกับ Baby Biker วันนี้เราไม่ได้ไปออกทริปไหนนะครับ แต่ว่าผมจะไปหาไอเทมเสริมแล้วเขาก็ โทรมาบอกแล้วว่าเออของเข้าแล้วที่ร้านนี้นะนะครับ นั่นก็คือ SHAD TR ห้าสิบ นะครับ นี่นะฮะ ก็ อยากได้มานานแล้ว เพราะว่ารอเข้าไทยมาสักพักแล้วครับ จริงๆ product มันเปิดตัวที่อ่าสเปน ต้องบอกก่อน SHAD เนี่ยเขาเป็นของสเปนนะ เออ ก็เลยเนี่ย เดี๋ยวก็เลยรอรอ เพราะว่าเปิดตัวที่สเปนมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ย อะไรมอเตอร์โชว์บ้านเขาแหละ นะครับ มีเปิดตัวแล้วแต่ว่าไทยยังไม่เข้าทีเนี้ยไทยเข้าแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าเออเนี่ยของเข้าแล้วนะที่ร้านนี้นะครับ ร้าน Raidenforce นะครับสำโรง นะครับ น่าจะสำโรงแหละผมไปตาม map ผมก็ไม่รู้ทาง เอาจริงไป ไปเชียงใหม่ยังไม่หลงเท่ากับไปกรุงเทพเลยนะ ใครเป็นเหมือนกันนะครับ คอมเมนต์มาได้นะ จริงไปเชียงใหม่นี่ผมยังไม่หลงเท่าเท่าไปกรุงเทพเลยนะครับ <laughs> ก็แล้วก็ เดี๋ยวเราไปจัดสักใบนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยว่าเผื่อได้ไอเทมเสริมหน้าในหน้าฝนนะครับ แต่ก็ยังไม่มีตังค์อ่ะมันช่วงนี้มันกลางเดือน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ Raidenforce กันว่า เราจะได้กระเป๋าไหมนะครับ เพราะว่ามันหมดเร็วมากต้องรีบจองนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็ทักมาหาผมได้นะ <laughs> กลับรถตรงนี้ครับ กลับรถตรงนี้ กลับรถตรงนี้ กลับรถเสร็จเข้าซ้ายไว้ แปดร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Raidenforce นะครับ ก็โหยมืดจัง มาเอากระเป๋า TR ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้มีใบเดียวก็เลยต้องรีบมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับ ผมมาเอากระเป๋าแจก TR ห้าสิบ อะครับพี่
แต่รุ่นใหม่ล่าสุด
ใช่
โอเค
ตัวกระเป๋าอะ
มาแล้วครับ
อ่าขอดูหน่อย นี่มาแล้วนะครับ
หกพันห้า
เอ่อ หกพันห้าเดี๋ยว
ติดตั้งฟรีนะครับผมตัวนี้
โอเค อันนี้ติดตั้งให้เลยเลยไหม
เดี๋ยวจัดให้เลยวันนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมฝากติดตั้งหน่อย
อ่าได้ โอเคเดี๋ยว
อืมว่าแต่ที่นี่มีอะไรบ้างอ่ะพี่
เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวพาเดินชม
ได้งั้นเราไปดูกันดีกว่าได้โอเคครับก็เดี๋ยวให้พี่เขาพาเราเดินชมนะครับ
โอเค ได้ครับผม
อันนี้อันนี้เป็นพวกยางอันนี้มีทุกตั้งแต่ กี่ ซีซีครับพี่ยางที่แบบรองรับ
โอเค ได้ครับก็เดี๋ยวจริงๆร้านเราตอนนี้มีหลายโซน
อือฮึ
เดี๋ยวพาชมทีละโซน
อ่าครับ
อ่าเดินเล่นชิวๆก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างในนี้
ครับพี่
ก็โซนแรกจะเป็นยางนะครับมีตั้งแต่หนึ่งร้อย
ครับ ร้อยซีซี
ถึง หนึ่งถึงพันสี่ร้อยซีซี
พันสี่ร้อยพวกเอ่อ
ใช่
เอช ทู อาร์ พวกอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ตั้งแต่ Ducati Diavel
อืม
มีนะครับฮาร์เลย์มีนะครับผมก็เล่นตั้งแต่ยางเวฟไม่ใช่ยางไหนก็หลักแค่เส้นละสามร้อย ไล่ไปเลยพันสองพันสามพันสี่พันไปถึงหมื่นกว่าบาทต่อเส้นเรามีให้เลือกนะครับ
อืม โอเคอันนี้เป็นโซนยางต่างๆนะครับมีมิชลินอะไรเฮอริเทจ
ใช่
ไอฟิล่าอะไรเมสเซเลอร์อะไรพวกนี้
คือ แบรนด์ในตลาดเนี่ยค่อนข้างครบอ่ามาถึงก็มาสามารถมาจิ้มได้เลยที่จะเอาอะไร
ก็คือ ถ้าที่มีในไทยก็คือที่นี่มีหมด
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋อ
อ่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
โอเค อันนี้ก็เป็นอ๋ออันนี้เป็นพวกโปรโมชั่นเหรอครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อแคตตาล็อก
แคตตาล็อกต่าง
คร่าวๆรุ่นหลักๆก่อนว่ารถรุ่นไหนใช้เยอะเนี่ยเรามาโชว์ให้ดูก่อนเพราะแต่ว่าถ้ารุ่นไหนไม่เยอะเราอาจจะมีในในเล่มอีกทีหนึงแต่เดี๋ยวจะให้ดูง่ายๆ
ๆอืม ก็คือถ้าสมมติผมมาเปลี่ยนยางที่ถามว่าเอารุ่นไหนผมก็สามารถเดินชี้ตรงนี้ได้เลย
อ่าก็จะพามาชี้เลยว่าอ่ารุ่นรุ่นรุ่นนี้มี ประมาณนี้ให้เลือกอ่าอยากได้ประมาณไหนชอบยางประมาณไหนเอาแบบเอาตัวถูกธรรมดาหรือว่าเอาตัวประสิทธิภาพเยอะ
อืม ครับ ครับ
จะเน้นขับเข้าโค้งสปอร์ตหรือว่าจะเน้นแบบสาย touring เราก็จะมีแนะนำให้เบื้องต้น
สายลุยมีไหมพี่สายลุยผมสายลุย
มี มีครับอ่าก็จะมีลายกลุ่มวิบาก
มีเหมือนกัน โอ้โห
ก็มีมีให้เลือก
ครบนะสำหรับยางนี่ครบแล้วพวกของแต่งอ่ะพี่
ใช่ ของแต่งตอนนี้เราก็ ค่อนข้างจะ จัดกันเรื่องโช้คค่อนข้างแน่นนะครับตอนนี้โช้คเราก็
อืมเดี๋ยวพา โทษทีนะครับ โอ้โหโชว์นี่มีครบเลยนะ
อ่ะ โช้คตอนนี้เรามีตั้งแต่ วาย เอส นะครับ
ครับผม
Profender
ครับผม
อาร์ ซี บี แล้วก็ Öhlins
ก็ครบแล้วนะ มีเกือบครบแล้วนะ
ครบเลยครบทั้งแล้วอาจจะมีแบรนด์ที่ยังไม่ได้เข้าแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตค่อยๆเติมเอาแต่ว่าตอนนี้หลักๆเนี่ยเอาให้ครบก่อนได้ค่อนข้างครบแล้ว
อืม อ๋อ อันนี้ support ได้ทุกรุ่นไหมครับโช้คแต่ละแบรนด์
เรามีตั้งแต่เวฟ เวฟ Grand Filano Honda Lead Click Scoopy Fino รถสปอร์ต
อ่าฮะ
Forza X Max N Max
อืม
มีหมดนะครับ
ก็คือมีครบเลย
คือในตลาดเนี่ยมาตอนนี้ครบแล้ว ครับผมมาคือสามารถมาจิ้มได้แล้วก็หลายๆตัวที่มันไม่มีของเราอ่ะส่วนใหญ่ถ้าบริษัทมีเราสั่งได้
อืม
ก็สามารถนัดติดตั้งได้
อืม ก็คือสมมุติว่ารุ่นไหนไม่มีเข้ามานี่ก็คือ
ถ้าบริษัทมีเราก็สั่งได้
จริงๆก็ สั่งได้หมดเลยใช่ไหมครับผมนี่มีผ้าบงผ้าเบรกอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่
Nexzter พี่ ใจดีครับใจดีอันนี้ท่อมีด้วยเหรอครับอันนี้ท่อแบรนด์อะไรเอ่ย
มาตรฐาน ท่อก็ ตอนนี้มีอะตอม
อะตอม
ครับเผื่อว่าบางคนแบบอยากจะหยิบติดกับมือกับติดมือกับบ้าน มาแล้วแบบเติมซะหน่อยอ่าเราก็มีให้
อ๋อ จัดเลย
อ่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
ได้ไหมครับ เอาแล้วอันนี้เป็นพวกอะไรแต่ง
ก็ของอะไรแต่งจุกจิกเล็กน้อยเผื่อว่ามาเติมเติมนิดนึง
ครับผม
นะครับ มีให้พอหายอยาก
อืมแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าผม
อ่า
เอารถเข้ามาแล้วผมอยากอยากเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ที่นี่ใส่ได้ไหม service เลยไหม
เอ่อก็ตอนนี้เราจะ ทำเป็นยางนะครับ
ครับผม
โช้คหน้าโช้คหลัง
อือฮึ
นะครับผมแล้วก็ผ้าเบรกน้ำมันเครื่องสายพานโซ่สเตอร์เม็ดตุ้มแผ่นสไลด์ แล้วก็ติดกล่องชาม อ่าอันนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างมีปลอกแฮนด์อะไรเงี้ยมีของของสิ้นเปลืองจุกจิกทั่วไปมีค่อนข้างครบแต่แต่ที่ยังไม่มีก็คือพวกเอ่อไล่ข้างหรือว่าแต่งเครื่องอ่ะเราเราจะไม่ได้ทำอ่า
อืม โอเค อ๋อ ได้ อ๋อหมายถึงว่า พวกซิ่งซิ่งใช่ไหมซิ่งซิ่งยัง
ซิ่งๆไม่ได้ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก part service ทั่วไป
อ๋อก็คือมาคือจบภายในวันเดียวได้
นะครับ จบวันเดียวใช่ส่วนใหญ่จบวันเดียวก็จะมีค่อนข้าง
ก็คือ พูดถึงที่นี่ก็ one stop service เหมือนกันนะ
ค่อนข้างครบ
มาอยากได้อะไรแต่งก็ใส่ได้เลยอยากถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางครบหมดเลย
ใช่ค่อนข้าง ใช่ใช่แล้วของเราเติมตลอด
ของไม่มีขาด
ของเติมตลอดเอ่อสินค้าที่มีก็เติมแล้วก็สินค้าใหม่มาเรื่อยๆเราก็ขยายขยายขยายไปเรื่อย
อืม อ๋อเดี๋ยวพี่พาผมไปดูโซนช่างหน่อยได้ไหมว่าแบบ
อ่า ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
มีอะไรน่าแนะนำ
อ่าตอนนี้ก็บรรยากาศวันเสาร์
ครับผม
ก็จะคนเยอะนิดนึงแต่ว่า
ครับโหเยอะมากเลยนะ
ใจตรงกันใจตรงกันลูกค้าใจตรงกัน
<laughs> ได้ครับ
ครับ แต่ว่าระหว่างรอเราก็มีที่นั่งนะครับผมมีที่ชาร์จแบตมีฟรี Wi-Fi แล้วก็มีน้ำดื่มฟรีเย็นๆเลย
อืมก็มีน้ำดื่มให้ด้วย
ได้เลย
โซนน้ำดื่ม โอเคครับ
เลือกสินค้าเสร็จก็นั่งรอหยิบน้ำดื่มนั่งรอพักหนึ่งนะครับช่างก็ตั้งใจทำ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นโซน service ใช่ไหมครับ
โซน service ใช่ครับผม
อันนี้ พี่เขากำลังทำอยู่เลย
อ่าตอนนี้ก็คันนี้เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนผ้าเบรก
<laughs> อืมจัดชุดใหญ่เลย
นะครับผมก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาเปลี่ยนยางโช้คผ้าเบรกเยอะน้ำมันเครื่องอะไรครับก็จะทั่วไปแล้วก็ติดกล่องชามก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม อืม ก็คือจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เออแล้วผมเห็นหมวกกันน็อกเต็มเลยมีหมวกกันน็อกด้วยไหมพี่
ใช่ครับหมวกกันน็อกก็มีมีชั้นสอง
อยู่ไหนอ่ะผมไม่เห็นมีเลยชั้นนี้
อ่าเราแยกโซนอีกชั้นหนึ่งเลยมันจะได้
อ๋อ ข้างบนอีกเหรอ
จัดเต็มใช่ครับเดี๋ยวเชิญนู้นหมด
อ่าเดี๋ยว ได้ครับ น้ำมันเครื่องนี่มีทุกแบรนด์ไหมครับพี่
เอ่ออาจจะไม่ครบเพราะว่าแบรนด์น้ำมันเครื่องเยอะมากๆแต่ว่าเราก็เอาตัวหลักๆมาก่อนก็โมตุนแอมพลอยมีไว
ครับผมอือหือ
แอนต้นอิทิโมลี่นะครับก็ค่อนข้างครบแล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้มีหมวก
อันนี้เป็น
อ๋อเนี่ย
โซนโชว์ก่อน
นี่ไงหมวกกันน็อกมากกว่าสองร้อยลายนะ
ใช่ครับ
นี่ นี่แล้วก็มีโซนให้นั่งพักด้วยเราไปดูอันนี้ชั้นชั้นอ๋อนี่ชั้นลอยอันนี้ชั้นสอง
อันนี้ชั้นสองอ่ะนี่ก็จะมีโซนหนึ่ง
โอเค โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลย
นะครับผม ใช่
อ่ ครับ โอ้ คุณผู้ชมดูนะครับ หมวกกันน็อกเต็มเลย
ใช่
โอ้อันนี้ อ๋อ นี่ไงกล่อง SHAD
อ่ากองชามีให้เลือกแล้วก็ rack ท้ายค่อนข้างครบรุ่น อ่ามาถึง
ครบทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
เราเก็บหมดเลยตั้งแต่ Honda Lead
อ่าฮะ
Kick Scoopy Wave เอ่อ N-Max X-Max Forza เลยคือมามีมี rack ก่อน rack ปุ๊บก็เลือกกล่องต่อค่อนข้างครบ
อ๋อ
อ่า
แล้วแล้วแล้วสมมติกล่องเนี่ย เพราะว่าผมผมเป็นคนใช้ SHAD อยู่แล้ว
อ่า
อ่า มันมีทุกรุ่นไหม
ก็ค่อนข้างครบนะค่อนข้างครบ
ก็คืออยากได้รุ่นไหน
ตั้งแต่ตัวละพันกว่าบาทไปถึงเจ็ดแปดพันค่อนข้างครบ
อืม
ตอนนี้
ก็ก็ก็สามารถ คือจริงๆ รุ่นพวกอย่างอย่างของผมเนี่ยมันเป็นรุ่นนำเข้าใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า
ก็ก็อ่าสามารถโทรมาบอกพี่ได้
โทรได้โทรได้
อยากได้รุ่นไหนโทรมา
แจ้งได้ ใช่ใช่เพราะว่าที่พื้นที่โชว์มันไม่พอจริง
อ๋อ อืม
เอาตัวไหนถ้ามันสั่งได้แล้วแจ้งมาเลยถามมาก่อนเราจัดให้ได้หมด
อ๋อ แล้วหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกนี่มีแบรนด์อะไรบ้างครับพี่ เอ้ย นี่มีแบรนด์ที่ผมใช้ด้วยนี่
หมอนอกก็มีหลายแบรนด์ใช่แต่ว่าหลักๆตอนนี้ที่มาใหม่ก็จะเป็นโซแมน
อ๋อโซแมน
โซแมนก็มาใหม่ตัวตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับเพราะว่า
ครับผม
ราคาโอเค
ราคาโอเค
คุณภาพก็โอเค
ราคาโอเคนี่เท่าไหร่
พันปลาย
เริ่มต้นนะ
พันปลายๆเริ่มต้นก็
อ่าพันปลายพันแปดพันแปดพันเก้า
พันแปดพันเก้า อ่าก็ได้ละแว่นสองชั้นฟังก์ชันครบ อ่า
แว่นสองชั้น
แว่นสองชั้นฟังก์ชันครบ
อ่าอ่าผมขอดูใบละพันเก้าหน่อยอ่ะ
อ่าพันเก้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้
อ่า
ของโซแมนนี่เป็นตัวโชว์ใช่ไหมครับพี่
ตัวโชว์เลย
โอ้นี่แว่นข้างในด้วย
อ่าแว่นสองชั้นนะครับ
เอ้ยมันแว่นตัวเดียวกับที่ผมใส่เลยนะ ตัวเก้าหกห้าเปิดค้างได้
อ่า ใช่ครับใช่ครับ ก็จะเป็นแว่นสองชั้นนะครับฟังก์ชันครบรวม ถอดซักได้นะครับติดบลูทูธได้
นวม โอ้นุ่มนวมนุ่มอันนี้มีร่องบลูทูธให้ด้วยเหรอครับพี่
ใช่ครับ มีครับผมตัวนี้รองรับบลูทูธแล้ว
อุ้ย พันเก้านะครับ
นะครับ ใช่
ตัวนี้โซแมน
ฟังก์ชันเต็ม
โซแมนกับ เอ็น ที เอ็น เนี่ยมันคือแบรนด์เดียวกันนะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ
มาด้วยกัน
ก็ก็เหมือนกันอะก็เหมือนกันแหละแต่ว่าอาจจะลายต่างกัน
เพราะว่า อ่ายกทางก็มี
ครับผม
ก็สองพัน
อันนี้สองพันเหรอครับพี่
สองพัน
เฟี้ยวอ่ะ
อืมครบเหมือนกัน
ก็สำหรับ
สองพันก็ได้ยกทางละอ่า
สายออกทริปนะจ่ายเงินสองพันนะ
สบายสบาย
คือผมผมต้องบอกว่าผมใช้ เอ็น ที เอ็น อ่ะ ถามพูดถึงคนที่ใช้หมวกกันน็อกอ่าพวก
ครับ
เอ็น ที เอ็น Soman เงี้ย ถ้าถ้าพูดถึงตัวที่ผมใช้นะ จะเป็น เก้าหกห้า มันจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย
มันห้า
ใช่ แล้วก็พูดถึงเอ่อทุกคนที่ใช้หมวกกันน็อกจะนึกถึงเรื่องลมเข้าไหม อันนี้ผมพูดถึงเรื่องลมก่อนนะครับ
อ่ะ
ลมอ่ะผมว่ามันมันเข้าทุกใบแหละ ต่อให้เป็นเป็นใบแล้วเป็นหมื่นสองหมื่นก็ช่างอ่ะ แต่ว่ามันแค่จะเข้าน้อยเข้ามาก อันนี้คือพูดกันตรงๆนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าสำหรับผมที่ใช้โซแมนเนี่ยในราคา สามพันห้าร้อย ผมว่ามันเกินราคากับเรื่องการลมนะ
อ่ะใช่
เพราะว่าถ้าผมเวลาผมฟังเพลงอ่ะพี่
ครับ
หูหูฟังจะชัดมากคุยโทรศัพท์อะไรชัดมากตลอดนะครับ
อ่ะ โอเค ครับผม
อันนี้คือแนะนำตัว เก้าหกห้า
ได้
นะครับ แล้วก็ อ๋อนี่ก็มี
อ่าก็มีโชว์บน
นี่เป็นเชลฟ์
shelf ด้วย คือลายลายโซแมนค่อนข้างเยอะแล้วก็ลายเนี่ยค่อนข้างโดนใจวัยรุ่น
นะครับ อืม ครับผมอุ้ยโอ้โหมีครึ่งใบใช่ไหมพี่อันนี้
อ่ะก็มี สีชมพูสีฟ้าครึ่งใบสำหรับสุภาพสตรี
อ๋อ
ก็มี สองพันแปด ก็ครบนะครับติดบลูทูธแว่นสองชั้นขับในเมืองก็โอเค ครับกับสกูตเตอร์นี่เหมาะสุดนะครับสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยได้เลย
อ๋อ อันนี้อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครึ่งใบยังเพิ่งเคยเห็นตัวจริงเพิ่งออกใช่ไหมครับพี่
อ่า ออก ใช่ใช่ออกใช่ครับ
อันนี้ก็มาหาสำหรับใครชอบสีสันนะสายซิ่งนะผมว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครึ่งใบแบบ
ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
อยากเปิดหน้ากินน้ำหรืออะไรต่างๆนะครับ
อ่า ใช่ สบาย
โอเค
ผมแล้วก็ พวกลายหุ่นยนต์ robot อ่าก็โซแมนก็มีให้เลือก
อืม
ครับผมก็ได้
อ๋อแล้วนอกจากหมวกกันน็อกมีอะไรอีกไหมพี่
หมวกกันน็อก
ที่อยาก
ก็ มีพวก ถุงมือ
อ๋อถุงมือนะ
เสื้อกันฝน
เออผมกำลังอยากได้เลยผมนิ้วชี้มันขาดอ่ะ
กระโปรงกระเป๋า อ่า อ่าใช่
<laughs> เอาผมไปดูหน่อย
ก็ ระหว่าง feeling ก็คือระหว่างรอทำรถก็ได้อ่าแล้วก็เดินมาเดินเล่น
ครับผม ครับ
ช้อปปิ้งกันไม่ซื้อไม่เป็นไรเดินมาเดินเล่นก่อน
ได้เอ้ยอันนี้เข้าหน้าฝนมีเสื้อกันฝนเสื้อกาดด้วยอ่ะ
อ่ามีเสื้อกันฝนเสื้อกัดมีเริ่มติดแต่ว่าเดี๋ยวของกำลังจะลงเพิ่มกำลังเริ่มเพิ่มกำลังเติมของอยู่นะครับผม
อ๋อ อ่าครับคือสำหรับเอ่อจริงๆคือจริงๆคือของมันมีทุกอย่างแต่แค่ว่าอาจจะโชว์ยังไม่ครบเพราะว่าพื้นที่มันน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่กำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยวจะเติมอีก
ใช่ตอนนี้กำลังดีไซน์ใหม่อยู่กำลังวางของแต่ถ้าอยากได้อะไรก็มาหา Raidenforce ได้สั่งได้หมด
ใช่ใช่กำลังเติม ใช่ แจ้งได้แจ้งได้ใช่ใช่แนะนำก่อน
ใช่ครับแล้วก็โอ้โหมีถุงมือมีผ้าบัฟต่างๆนะ
ใช่ ถุงมือแล้วก็มีตั้งแต่พวก หลักร้อยสองสามร้อย
หลักร้อยสองสามร้อยอ่ะฮะ
ไปถึงพวกสองพันสามพันอ่าก็มีให้เลือกมาก็มาชมว่าอยากได้สไตล์ไหนถ้าแบบขับในเมืองทั่วไปยังไม่ออกทริปก็
อืม ครับ
ใช้ถุงมือผ้าทั่วไปอ่ะอยากออกทริปอยากได้แบบ
อ๋อ
safety แล้วก็เป็นถุงมือหนังไปครับมีข้อสั้นข้อยาวนะครับมีแบรนด์
อืม
Motowolf อาร์ เอส มีเอ่อโคมิเนะไตชิ
อืม
บูซอสมีมีให้เลือกนะครับ
คือจริงๆครบนะที่นี่มีครบนะพี่คือแบบไปไปแล้วแบบอยากได้อะไรก็มาจัดก็คือพร้อมออกทริปได้เลย
ใช่ ใช่
อยากอ่าสมมติอยากเซ็ตช่วงล่างก็มาทำโช้คที่นี่เปลี่ยนโช้คที่นี่
ใช่ครับ คือก่อนออกทริปแบบมาจบเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกเช็ครถให้ฟรีนะครับพวกเช็คพวกน้ำมันเบรกนั่นนี่แบตเตอรี่อะไรเงี้ยเราเช็คให้เราเรามีฟรีเช็คให้อยู่แล้ว
ได้ อือฮึ อ่า ครับผม
แล้วก็ถ้าตรงไหนมันมีปัญหาหรือว่าแบตมันอ่อนหรือว่าน้ำมันเบรกมันเริ่มไม่ดีแล้วมันเบรกไม่อยู่ช่างก็จะแจ้งเลยแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากทำก็ทำได้หรือว่ายังไม่อยากทำวันนี้ทำวันอื่นก็ได้ไม่ซีเรียส
เราไม่เราไม่บังคับอยู่แล้วแต่
ไม่บังคับเลยสบาย
คือก็เหมือนอารมณ์เหมือนแบบอยากเช็คให้ลูกค้าสบายใจก่อนถ้ามีปัญหาเราเราอย่างน้อยเราก็ได้บอกแล้วนะว่าตรงนี้มันมีปัญหานะควรเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนกันนี้ก็เรื่องของลูกค้า
ๆใช่ไหนๆมาแล้วอ่ะ ใช่ ใช่ มันผ่านมือเราแล้ว อ่าใช่ก็ลูกค้าตัดสินใจก่อนอยากจะเข้าศูนย์ไม่รอเช็ครอบก็ได้
<laughs> โอเค
แต่ว่าเราเห็นแล้วเราแจ้งก่อนอ่าใช่ไหมมันก็เป็นหน้าที่เรา
ครับผม แล้วอันนี้โหปะปอกแฮนด์โดมิโนตำนานมากเลย
โดมิโนแล้วก็มีอาริอาเต้
<laughs> ตั้งแต่ผมขับฟีโน่อยู่เลยตอนนั้น
ครับผม
<laughs> โอ้มีเยอะมากเลยครับอ๋ออันนี้ก็เป็นกระเป๋ากันน้ำ
อ่ากระเป๋า
คาดเอวนะครับ
เบาๆก่อนออกทริป
กระเป๋ามัดนะครับ
อ่าใช่
โอเคแล้วก็ น่าน่าจะโอเคแล้วนะหมวกกันน็อกก็มีหลายแบรนด์นะครับ อยากให้ขึ้นมาที่ชั้นสองนะ
อ่า
เลยชั้นลอยขึ้นมานะครับสำหรับใครที่มาอ่าที่
ครับ
Raidenforce นะครับอ่าเราสมมุติว่า ซ่อมรถอยู่อยากเดินดูนี่นั่นก็ขึ้นมาที่ชั้นสองเพื่อดู
ใช่ ใช่ อ่า
อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม
ใช่
เพราะว่ามีให้เลือกเยอะมากพี่
ใช่
หลายแบรนด์แล้วก็หลายสไตล์เนี่ยครับ อย่างพวกเนี้ย
คือหมวกเริ่มต้นตั้งแต่สองร้อยห้าสิบบาท
เอ้ยอีกอย่างหนึ่งพี่ ผมมีหมวกกันน็อกแล้ว
อ่า
อ่าผมขาดอ่าอะไรนะ ไอเนี้ยแผ่น
เป็นกันป้า
กันกันฝ้ามีไหม
อ่ามีครับมีครับมีครับ
ไหนแนะนำหน่อยครับพี่
โซแมน
อ้าวของโซแมนด้วย
ใช่ตัวนี้ของโซแมน
อันนี้อันนี้ผมอธิบายหน้าที่มันก่อน
ได้
ผมอธิบายหน้าที่มันก่อนนะครับ ตัวนี้เวลาอ่ะผมขอถือหน่อยพี่ ตัวนี้เวลาเราใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมครับใส่ไปแล้วมันจะมีถ้าสังเกตหมวกผมดีๆนะถ้าใครได้ดูภาพหรือในอ่าคลิปในเพจหรือในช่องเนี่ยจะเห็นหมวกผมมันมีค่าไอแผ่นใสๆแปะอยู่ตรงคิ้วใช่ไหมแล้วก็สังเกตได้เลยว่ามันไม่มีฝ้าตลอดนะครับ เพราะว่าบางทีเราหายใจออกไปมันเป็นฝ้าแล้วมองไม่เห็นนะผมใช้อันนี้แหละ นะครับ ของหมวกโซแมนเองมันจะมีตัวล็อกของมัน
อ่า
นะครับพี่ตัวล็อกตรงรุ่นใช่
ตรงรุ่น
แต่ว่าอันนี้มันก็สามารถใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ทุกแบรนด์ใช่ไหมครับพี่
ใช้ได้ครับใช้ได้
ใช้ได้ก็ก็มาซื้อไปใส่ได้นะครับ อันนี้
อ่าใช่ครับ
นะครับ อีกอย่างหนึ่งพี่บลูทูธมีไหม
มีครับบลูทูธตอนนี้มีเอ่อ
อยากได้บลูทูธ
ไอ ดี มี
ครับ
คาโด มีพารานี่
คาโด อ๋อก็อ๋อ
ครบนะ
อ่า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 
อ่าค่อนข้างครบนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีเซน่าเข้า
เดี๋ยวมาแล้วใช่ไหมครับโอ้โห
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคาโดก็มีตั้งตัวสามพันไปถึงหมื่นกว่าแล้ว
อื
เจ บี แอลอะไรเงี้ยมี
ม ก็มันก็จบนะเนี่ยมาดู
มีแล้ว แต่ว่าตู้ไม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวตู้กำลังจะลงมันจะโชว์แล้วมันจะเห็นชัดหน่อยตอนนี้มันจะดูยากนิดนึงนะครับแต่ของมีแต่ของมีแล้วก็น้ำหยงน้ำยาอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยมีครับ
<laughs> ครับผม ถ้าผมแนะนำนะครับ ถ้ามานะ ผมอยากให้ถามพี่ก็ได้หรือถามพนักงานคนอื่นได้ทุกคนเลย
อ่า ใช่ใช่
ว่าอยากได้อันเนี้ยอันเนี้ยที่นี่มีไหมไม่ถ้าไม่มีเขาผมมั่นใจว่าที่นี่พยายามหาให้อยู่แล้ว
อ่าลองถามดู อ่าใช่อาจจะมีอนาคตมาให้
นะครับ ใช่นะครับ ก็อย่างเช่นบลูทูธอ่าบางรุ่นที่ที่นี่มีหมดเลยนะครับ หรือว่าอันไหนที่ยังไม่มีอนาคตมาแน่นอน
ใช่
ถ้าลูกค้าแค่ลูกค้ามาถามอะว่ามีหรือเปล่า
ถามใช่ใช่เราจะมีให้
มาแน่นอนนะครับ เออผมเห็นอีกอย่างหนึ่งพี่
ครับ
อันนี้เขาไม่ได้สปอนผมนะ
อ่า
ไอไอผ่อนอะไรอ่ะ ผ่อนได้ไม่ใช้บัตรอะไรอัน
ผ่อนไม่ได้ใช้บัตรใช่ไหมโอเคก็มันจะเป็นการทำผ่านแอปสินเชื่อนะครับผมก็หลักๆเลยเนี่ยใช้บัตรประชาชน
อ่าอ่าอ่า อือฮึ อือฮึ
อีเมลเบอร์โทร
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็มาสมัครอ่า
ก็คือ แล้วผมอยากได้อะไรผมก็มาซื้อได้เลยเหรอหรือว่าไง
ก็ถ้าถ้าผ่อนไม่ใช้บัตรตอนนี้วงเงินจะได้ประมาณสักสองสามพันอ่าสำหรับซื้อยางซื้อหมวกแบบใบเริ่มต้นทั่วไปก็ซื้อได้ผ่อนได้ละครับแต่ว่าถ้าถ้าจะผ่อนแบบวงเงินสูงหน่อยอย่างเช่นจัดเต็มทั้งคัน
อ๋อ อืม อ่าฮะ
สองสามหมื่นเรามีผ่อนอีกแบบก็จะมีการใช้บัตรประชาชนอีเมลเบอร์โทรแล้วก็ยื่น statement ขอสินเชื่อให้
ขอสินเชื่อกับ
True Money
อ๋อ อันนี้ไหมพี่
สิบนาทีอนุมัติเลย
ใช่ไหม
ใช่
สิบนาทีก็ก็
สิบนาทีอนุมัติเลย
เรารู้เลย
รู้เลยแต่ว่าก็ก็จะมีการตรวจเช็คเครดิตนิดนึงแล้วทางแอปเขาก็จะจะตรวจเช็คนั่นนี่และสิบนาทีรู้เรื่อง
ก็ อืม อ๋อ ก็ก็ feel บัตรเครดิตแหละแต่ว่า
คล้ายๆกัน อ่าสำหรับ
อันนี้คือสิบนาทีเราจะได้ไม่ได้ก็นี่เลยทางร้านจัดการให้ใช่ไหมครับเรื่องนี้
อ่าแล้วแต่ จัดการให้ได้หมด
โหดีว่ะ
สิบนาทีจบ
นะครับ
บางคนอ่ามาสมัครได้เงินสามหมื่น
ก็จัดตั้งคันเลย
ไปทั้งคันเลยเต็มเลย
<laughs> ออกไปหล่อเลยนะครับ
ทั้งรถทั้งคนเต็มเต็ม steam
เฟี้ยวเลยเพราะว่าอย่างพูดถึงนะอย่างอย่างผมเป็นคนอ่ามีบัตรเครดิตมีอะไรเงี้ยก็เวลาจะทำอะไรอ่ะมันก็ต้องพะวงหน้าพะวงหลังใช่ไหมว่าสมมุติว่าผมอยากไปทำบัตรเครดิตมาซื้อโช้คว่ะ
เดี๋ยว อ่า อืม อ่า
แต่ต้องไปเช็คนู่นเช็คนี่กว่าจะทำผ่านรอผลแต่
มันเยอะกว่ามันเยอะกว่า
แต่นี้มา
สิบนาที
สิบนาทีรู้เรื่องได้ไม่ได้ก็ไอ้นี่เลยแต่ถ้ารู้เรื่องอ่ะไอ้แต่ถ้าได้ก็จัดเต็มทั้งคันออกไปเลย
รู้เรื่อง ก็ได้เลยก็เหมือนมีบัตรเครดิตใบหนึ่ง
โอเคครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวตอนเนี้ยผมก็เหลือเวลา เอ้ย ผมต้องไปรอ รถให้เสร็จนะครับประมาณ
อ่า
ยี่สิบนาทีน่าจะเสร็จแล้วมั้งพี่ใช่ไหม
น่าจะใกล้ละใกล้ละ
อ่า น่าจะใช่ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมมาขึ้นมาทัวร์ Raidenforce นะ จริงๆต้องบอกว่าผมอะมาเอาของจริงๆนะ ไม่ได้มารีวิวนะ แต่ว่าผมไม่ คือไม่รู้ว่ามีชั้นสองเว้ยพี่ก็คิดว่า
ส่วนใหญ่ไม่รู้ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่รู้เพราะว่าเราส่วนใหญ่มาดูยางล่าง
ใช่ อ่าฮะ
ไม่เห็นว่าข้างบนมีอะไร
ใช่ โอ้โห
อ่า
ขุมทรัพย์บอกเลยนักช็อปมานี่มีหมื่นหมดหมื่นนะพี่มานะครับ
เอากันสนุก
<laughs> ก็ผมแนะนำนะครับให้มา Raidenforce นะครับ ที่เอ่อตรงนี้มันที่ไหนนะพี่ผมเปิด จี พีเอสมา
เอ่อตรงนี้อยู่ เอา search ง่ายสุดตอนนี้
อ่ะ
รถไฟฟ้าสถานีศรีลาซาน
สี่ลาซาน
อยู่อยู่แยกลาซานนะครับผมตรงข้ามแมคโครศรีนครินทร์แล้วเลยไปนิดนึง
อ่ะ อืม
อ่าแต่ว่าปักหมุดตรงรถไฟฟ้าศรีลาซานก็ได้
อ๋อ โอเค
ตอนนี้รถไฟฟ้าเสร็จแล้ว คือคุณไม่ขับรถมอเตอร์ไซค์คุณนั่งรถไฟฟ้ามาได้เลย
มาซื้ออะไรกับใครก็ได้
หรือว่าหรือว่าระหว่างรอรถ เซ็ตโช้คนั่นนี่ชั่วโมงหนึ่งนั่งรถไปกินข้าวซีคอนก่อน
อ่ะ
แล้วนั่งรถกลับมาเอารถได้
โอ้โห
อ่ารถไฟฟ้ามี
มันจะมีร้านไหนที่แบบว่านั่งรถไฟฟ้ามาแต่งรถได้วะ
สะดวกขนาดนั้น เออสะดวกขนาดนั้น อ่าสะดวกขนาดนั้น นะครับ
<laughs> ก็นะครับก็แนะนำนะมีเบอร์ติดต่อไหมพี่สมมุติอยากสอบถามอะไรอย่างเงี้ย
มีครับ ก็ช่องทางติดต่อสองช่องทางหลักง่ายๆนะครับเพจ
ครับผม
Raidenforce
ครับผม
search มาก็มีแอดมินตอบตลอดนะครับผมแล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งก็
อืม
ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สอง สี่ หนึ่ง หก เบอร์โทรหน้าร้าน
โอเค
ก็โทรมาสอบถามได้
โอเค มีอยากได้อะไรก็โทรมาถามไว้ก่อนเหมือนผมเนี่ยผมโทรมาหาพี่เขาแล้วบอกว่าพี่
ได้ได้
พี่พี่มีคนบอกว่ากระเป๋ารุ่น ที อาร์ห้าสิบ
อ่ามาแล้วอ่า
มาแล้ว ผมดิ่งมาเลยครับ เมื่อเช้านะครับบอกบอกแฟนว่ามาตัดผม
อ่า อ่าแล้วก็จัดมาให้
ผมยังไม่ได้ตัดเลยต้องกลับไปตัดผมก่อนนะครับ
อ่า
ก็โอเคก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมรอรถเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวลงไปดูกัน
แต่ผมมั่นใจว่าผมมาหาอะไรเพิ่มแน่นอน
ครับ อ่าได้เลยยินดี
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่เป
ครับสวัสดี้ครับครับผม
ครับสวัสดีครับ เราก็ได้กระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เราจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ อ๋อ นี่ไง บี ที เอส สีลาซานที่พี่เขาบอกนะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับการขับรถทัวร์กรุงเทพวันนี้ของผม นี่โชคดีแค่ไหนแล้วที่ผมไม่หลงเลย